กลับมาอยู่กับเราสองคนในรายการ Modern Life และช่วงนี้แน่นอนว่าพี่โยยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
เป๊ะเวอร์ครับฟ้ากิจกรรมดีๆรอคุณผู้ชมอยู่แล้วครับ ถ้าพร้อมเราไปลุยด้วยกันนะฮะในช่วงของ Happy Today by Toyota ครับ ช่วง Happy Today by Toyota มาแล้วครับคุณผู้ชมครับในช่วงของ Happy Today by Toyota นะครับกับกิจกรรมดีๆเขาบอกว่าวันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับผมก็เลยอาสาพาคุณผู้ชมมาที่ Toyota ธีรชัยราชบุรีนะครับในงานของ All New Vios Have It All Drive It Now มาถึงบูธนี้นะฮะกับการประกวดภาพถ่ายโพสต์ถูกใจ Like It Now นะครับง่ายๆเลยเพียงแค่คุณโพสต์รูปกับ All New Vios นะครับท่านี้ท่านี้ท่าไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคนกดไลค์คุณมากที่สุดนะฮะเอาของรางวัลไปเลย เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับเราต้องมาลุ้นโชคกันหน่อยนะฮะด้วยการกดปุ่มไฟจุดนี้นะครับถ้าแถบไฟไปตกอยู่ที่ช้อปปิ้งฟรี 3,000 บาทนะครับคุณได้ช้อปปิ้งฟรี 3,000 บาททันทีแต่ถ้าแถบไฟมาตกอยู่ที่พวงกุญแจของ All New Vios นะครับคุณมีสิทธิ์ได้บัตรช้อปปิ้งมูลค่าถึง 10,000 บาท 5 รางวัลนะครับซึ่งวันนี้ Toyota ธีรชัยราชบุรีนะครับแจกรวมมูลค่าทั้งหมดกว่า 100,000 บาท และด้านหลังผมนะครับคือการประกวดวงดนตรีนะครับซึ่งโตโยต้าธีรชัยราชบุรีนะครับได้เปิดโอกาสและเปิดเวทีให้น้องๆได้โชว์ความสามารถและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปลุ้นพร้อมกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีทั้ง 20 ท่านที่อยู่ด้านบนเวทีนะครับซึ่งมีมูลค่าช้อปปิ้ง 10,000 บาทถึง 5 ท่านด้วยกันนะครับแต่ทั้งหมดนะครับวันนี้โตโยต้าธีรชัยราชบุรีนะครับแจกทั้งหมดรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทเลยครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่คืออีกหนึ่งความพิเศษนะครับที่โตโยต้าธีรไทยราชบุรีนะครับมอบให้กับชาวราชบุรีนะฮะและวันนี้นะครับหมดเวลาในช่วงของ Happy Today by Toyota แล้วนะครับติดตามครั้งต่อไปว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปดูกิจกรรมดีๆที่ไหนอีกนะครับวันนี้ส่งท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตของสิงโตนำโชคครับและเดี๋ยวเรากลับไปที่สตูดิโอเลย พอคุณผู้ชมชมรายการเราเสร็จแล้วนะครับ ปิดทีวีแล้วรีบตรงไปที่งาน Toyota Motorsport 2013 นะครับ เป็นสนามที่ 3 แล้วด้วย บรรยากาศในยามค่ำคืนเขาบอกว่าเป็นธีมของ Night Festival แหมน่าสนใจมากนะครับ ตรงไปเลยครับที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปี จังหวัดเชียงใหม่เน้นว่าอย่าพลาดนะครับ
และกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในรายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 เวลาเที่ยงตรงวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ